เสร็จภารกิจตอนบ่ายสองโมง กว่าๆเกือบสามเกือบบ่ายสองโมงครึ่ง ที่ วารินชำราบ วิทยาลัยการสาธารณสุข สิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ตรวจฟัน มีทั้ง อุด มีทั้งถอนมีทั้ง ขูดหินปูน มีทั้ง เอ็กซเรย์ <laughs> ครบหมดเลย เออ เป็นอาจารย์ สอนชั้นดีของวิทยาลัยการสาธารณสุขเลยมารอบนี้ มีเคสมาฝาก หมอ คุณหมอฟันที่นี่ <laughs> เป็นอาจารย์ของอาจารย์ เพราะว่า เคสนี่ก็ ไม่ใช่หาง่ายๆนะกว่าจะมีใช่ไหม <laughs> แต่ละเคส ให้ นักศึกษาได้เรียนรู้ได้ฝึกหัด ก่อนจะออกไปทำงานก็ต้อง มีความชำนาญในระดับหนึ่งเลยล่ะ ใช่ไหมครับ ยิ่ง ได้พบกับ เคส ใหม่ๆ ที่ไม่ซ้ำก็ยิ่งได้ความรู้ได้ประสบการณ์เยอะ และที่สำคัญก็ได้คะแนนเยอะด้วย นะครับ ที่นี่ก็ เป็นหนึ่งเดียวของวิทยาลัยการสาธารณสุขในโซนนี้นะ แต่ก่อนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีเฉพาะ วิทยาลัยการสาธารณสุขภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ขอนแก่นนะ นู้นมีมาเมื่อ สี่สิบกว่าปีที่แล้ว นะ หลังจากนั้นก็มีวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรเนี่ยตั้งขึ้นมาอีก ผลิต หมอฟันผลิตนักทันตาภิบาลผลิต นักวิชาการสาธารณสุขออกไปทำงาน รุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับ แต่ก่อนนี้ก็มีวิไลการสาธารณสุขภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น รับหน้าที่อยู่ ที่เดียวตอนนี้ก็มีวิไลสาธารณสุขสิรินธรนี้ขึ้นมาก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบปีได้ยี่สิบกว่าปีได้ เสร็จภารกิจแล้ววันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วครับบ๊ายบายครับ